อ่านะครับ ตอนนี้ คุณนายนะครับกำลังจะออก ไปขายลอตเตอรี่ ตามหน้าเซเว่นแล้วนะครับ ส่วนเอกพงษ์วงโก้ก็ รอขายทุเรียนอยู่หน้าบ้าน นะครับ นะครับ ทุเรียนอยู่หน้าบ้านเลย หน้าที่ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไงก็ไม่รู้ พรุ่งนี้รวยนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะครับ ใครอยากได้เลขอะไรก็สั่งมาได้เลยนะครับ อืม ใครอยากได้เลขอะไรฝันดี เลขอะไรก็ สั่งมาได้เลย รถว่างแล้วคุณนายออกไปขายลอตเตอรี่แล้ว ขายดีๆนะ อืม อืม นะครับ มีรถพ่วงไปขายลอตเตอรี่เลย วันนี้ทุเรียนนะครับเนื้อดีมากเลยนะครับ โลละร้อยสี่สิบบาท ลูกเบ้อเร่อเลย ลูกกลมๆบ้องนะ โฟมช่วยขาย โอ้ยมีแต่เนื้อสวยๆเลยดูด้วยนะ อืม เนื้อดีๆทั้งนั้นวันนี้ไม่ทำแพ็คใหญ่นะครับร้อยกว่าบาท นี่นะครับลูกสวยๆทั้งนั้นเลยครับร้อยสี่สิบ มีที่ไหนวะเนี่ย ลูกละสองโลกว่า โลละร้อยสี่สิบบาท รับมาก็ร้อยยี่สิบไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอามาบ่มสองวันน้ำหนักลด <laughs> น้ำหนักลดหวบมาก แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย อืม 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 เจตา <laughs> งวดที่แล้วถูกรางวัลที่ห้าเจ้านี้ <laughs> ชุดสองใบ นะครับอืม แอบส่องดูกล่องโฟมเขาดูอะไรนะ กล่องโฟมเขาดูอะไรนะ ส่องอืม อืมกล่องโฟม ไม้ทองคำเก้านี่เด็กไม้ทองคำเก้า ดูดูที่ว่าเขาทำอะไร อืม เออเล่นโทรศัพท์พ่อเหรอเนี่ย โทรศัพท์ตัวเองโดนยึด <laughs> อืม ขายทุเรียนอยู่หน้าบ้าน โอ้ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย อืม เออทุเรียนลูกสวย ขายหมดนี้ก็ ไปเอาอีกนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปเอาอีก โอเค คลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ